ตอนนี้เราก็ขึ้นรถเที่ยวนะทุกคนนะ ไปวัดอะไรวะ
วัดเขาทำเทียม
วัดเขาทำเทียมนะทุกคนนะ
มีสกายวอล์กมีวงพระใหญ่
มีสกายวอล์กแล้วก็มีพระองค์ใหญ่ด้วยเอาไว้ให้ทุกคนดู
สกายวอล์กเขาเปิดหรือยัง
ไม่รู้ นู่นพระองค์ใหญ่อยู่นู่นนะ
สกายวอล์กยังไม่เปิดหรอมั้ง
ตอนนี้เราก็
ยังไม่เปิดใช่ไหมคะอ๋อยังไม่เสร็จ
สกายวอล์กยังไม่เสร็จนะทุกคนนะตอนนี้เราก็จะไป
เรามาไหว้พระกันก่อน
ไหว้พระก่อน ตอนนี้คือคนเยอะ คนเยอะมากนะครับทุกคนดู ที่จอดรถ
เอารถเข้ามาตรงนี้เหมือนกันเนี่ย
คน ตอนนี้ก็คนเยอะมาก
รถเข้ามาก็ติด
คนเยอะมากครับ ดูรถติดเลยดู
รถเยอะ ทุกคน
รถเยอะมาก ตอนนี้เราก็นั่งรถนะครับก็บริการ
ฟรี
ฟรีนะครับ
รถกอล์ฟฟรี
รถกับ อ๋อ
รถกอล์ฟขึ้นฟรี ริมทางก็เต็มไปหมดเลยรถ เนี่ยเราวิ่งได้เลนเดียวอ่ะ
รถกอล์ฟเราก็ซิกแซกนะ รถกอล์ฟเรามันเล็กนะซิกแซกได้
เจอรถสวนก็ต้องแอบหน่อยนะรถสวนมาได้
อารินเพิ่งนอนตื่น อารินเพิ่งนอนตื่นนะครับทุกคน เพิ่งนอนตื่น ขับรถชมวิว
ตาสลืมสลือ
บรรยากาศดีมากนะทุกคนนะกำลังแบบแดดไม่ร้อนนะครับแดดไม่ร้อน แต่ถ้าเดินนี่คือไกลมากนะทุกคน ถ้าเดินไกลมากครับ เดินไกลมาก
มันอยู่บนเขานู่นไง แม่ก็หันไปดูสิมันอยู่บนเขานู่น
ใช่อยู่บนเขา อยู่บนเขา
จะไปไม่ถึงเลย
ใช่ไปไม่ถึงเลย นี่บรรยากาศ ก็บรรยากาศคนเยอะมากนะทุกคนนะนักท่องเที่ยวเยอะมาก
นู่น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 เห็นองค์พระใหญ่แล้วนู่น
ดู มีองค์พระใหญ่เหรอที่เราจะไปก็จะไปตรงนู้นนะทุกคนนู่น องค์พระใหญ่ โอ้
เออ
โอเค ตอนนี้เราก็จะลงรถแล้วนะทุกคนนะ โอเค
เอาเดี๋ยวไม่จอด
ถึงแล้ว
มาขึ้นเราขึ้นไปนู่นเลยนู่น นี่ไงยัง
โอ้ขึ้นไปนู่นเลย
ไหลขึ้นไปข้างบนเลย
ขึ้นไปนู่นเลยโอ
เดินใกล้ๆไง
้
เอารถไฟไปเลยอ่ะ
ไอ้รถกอล์ฟขึ้นบนเลยเหรอ
รถไปเลยปิ้วปิ้ว ปิ้วเลยแม่
บรรยากาศดีมาก
โอ้โหบรรยากาศ
รถกอล์ฟ บรรยากาศดีมากครับผม
ถ่ายข้างหน้านู่น
นี่ดูดูดูโอ
เด็กมากจะลงด้ว้ย
ได้เล่นสงกรานต์ด้วย
โอ้ นั่งรถกอล์ฟ
ด้วย
โอเค เราไปตังค์จะ20 บาทให้ลุงนะ ตังค์20 บาทให้ลุง
แต่ยาผมให้แบงค์ แต่ยาผมให้แบงค์เราเลยนะ
คนเยอะมาก
โอ้น้ำตกขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย
เราก็ตรงน้ำตกเร็ว
ขึ้นนี่เลย
นู่นเลยเออนู่นไปปล่อยอยู่ข้างหลังนู่นแหละ
มาแล้วมาแล้วไปข้างหลัง
นี่ภูเขา
ภูเขาเต็มเลยทุกคนดู สวยมากอลินครับ
นู่นข้างล่าง
ที่จอดรถเราแล้ว
ไปถ่ายรูปข้างล่างในน้ำก็มี โอ้ องค์พระใหญ่มาก
ทำบุญใส่ตู้นี้นะครับนั่งหลังแล้วทำบุญัใส่ตู้หลังนะครับ
คร บ ครับขอบคุณครับ ไป
ใส่ตู้หลังได้เลยนะครับ
ทำบุญนะทุกคนนะก็บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมากนะบริการรถถึงรถ สวยป่ะเธอ องค์ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
องค์ใหญ่มากเลยทุกคนดูว้าวองค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่มากค่ะ
เรียนเชิญจากใครไม่ได้
เอาเรียนมาถึงแล้วใช่ไหมคะ
ต่อเงินต่อทองต่อยอดเกิดเวลาจิตตีตามวันเกิดรับประหยัดประจำวันเกิดของเราใส่กระเป๋าตังค์เล่นเงินเล่นทองคุ้มครองอันตราย
ก็บรรยากาศดีมากนะทุกคนนะคนเยอะมากนะช่วงนี้นะบรรยากาศก็
เราเกิดมาทั้งทีสร้างสิ่งที่รู้สึก
บรรยากาศแดดไม่ร้อนนะฝนก็ไม่ตกนะครึ้มๆกำลังพอดีครับผม
ทำบุญสิ่งที่รู้สึกในกรุงพระหายากจ้ะ
สวยมาก
ส่วนด้านใน
โอเคเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะทุกคนนะไป เอาดอกไม้ธูปเทียนฝั่งนู้นไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราตามมาเลย เดี๋ยวให้เอาเหรียญเสี่ยงทาย เธอจับไว้ก่อนเดี๋ยวให้เอาเหรียญเสี่ยงทายก่อน
คอนะครับไม่จากกันนะครับ
มาเรียนมาเสี่ยงทายเอาลิจะเอาจับตัวไหน เดี๋ยวเอาใจเอาเหรียญก่อน
ที่ร่วมมือหลวงพ่อนะครับ
เอาตัวไหนตัวนี้เลยเหรอเอาดึงขึ้นมา
มาตามดูที่ใหญ่ด้านนี้นะจ๊ะ
เซียมซีใหญ่เซียมซีใหญ่
เป็นคนพระสักครั้งเรา
เอาออกมาก่อน
อ่านมาเลย
เซียมซีใหญ่มาก
เลขสี่
ก็บรรยากาศก็ ร่มรื่น
ดูของฉัน เลข7คืออะไร คือเง่าด้วยเซียมซี่เง่า
เซียมซียาวนะทุกคนดู บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะทุกคน คือเป็นพระวัดที่สวยมากนะทุกคนเนาะ
อย่าลืม ส่งคลิปตรงนั้น
ใช่ เขาแกะจากหินนะทุกคนนะแกะจากหิน
เขียนชื่อนามสกุลของท่านและครอบครัวของท่านนะครับอยากได้อะไรเขียน
แกะจากหินนะทุกคนดู
ต้นไม้นะครับ
บรรยากาศดีมาก
ก็มีเรือนั้นด้วย
ใช่ของ โอเค ไปเอาลินเดินต่อค่ะ
เพราะทำไมเราไม่จุดเทียนกันล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวให้แม่พาไปจุดเทียนนี่ ถวายสังฆทานโอเค อันนี้มา ไป ไปเรียนไปกับแม่ไป บรรยากาศ ตอนนี้เราก็จะเอา ดอกไม้ธูปเทียนนะทุกคนนะไป ไหว้พระนะทุกคน ตอนนี้อารินก็เอาไปละ ได้ยัง
เอาธูปอันนี้ด้วย
ธูปหอมใช่ไหมเรียกธูปไปธูปเลขนะ
ลุ้นดวง
ลุ้นดวงจะได้เลขเปล่าไม่รู้ เอาไปลุ้นเอา บรรยากาศไป เอาไปเสียบ เอาไปเสียบไว้แล้วก็จำไว้เราเดินค่อยเดินกลับมาดู นู่นกระถางใหญ่เธอ เอาเลนมานี่เอาเลน คนเยอะนะทุกคนนะ ปักไว้กลางๆก็จะจำได้ จะได้เราจำได้ ไม่งั้นก็ขอบนี้ขอบไหนขอบหนึ่ง แผ่นทองเยอะ
ทำบุญ100 บาทได้บุญใหญ่จัมโบ้วันช้างฉายเจริญรุ่งเรืองติดหน้าร้านค้าในร้านค้าผู้คนมองเห็นจิตใจมั่นจะเจริญรุ่งเรืองจ้ะ เราเกิดมาทั้งทีสร้างสิ่งที่ดูสุขโกฟ้าสักครั้งเราก็ได้บุญแล้วจ้ะ ต่อไปแล้ววัดเป็นวัดหาสร้างสิ่งที่ดูสุขในโกฟ้าหายากจ้ะ เราเกิดมาทั้งทีสร้างสิ่งที่ดูสุขในโกฟ้าสักครั้งเราก็ได้บุญแล้วจ้ะ
คนเยอะมากนะครับผมเอาเลนมานี่มาเอาเลน
นะครับแต่กระเป๋าตังค์
ก็บรรยากาศยังไม่ไปถึงไหนเลยนานมากครับทุกคน อากาศก็ร้อนมากครับทุกคนดู ตอนนี้ผมก็นั่งรอ กับอลิน
แม่
นั่งรอแม่ใช่ไหม ตอนนี้ผมกางร่มนะทุกคนแดดร้อนแดดเริ่มร้อนละ แดดร้อนคนก็ มาเรื่อยๆนะทุกคน อันนี้คือรถกอล์ฟบริการฟรีนะทุกคนนะแต่ว่าเราก็จะ ใส่แล้วแต่ศรัทธานะทุกคนนะเนี่ยรถกอล์ฟ
ใส่เงิน
ใส่เงินให้รถกอล์ฟด้วย ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ5 บาท 10 บาทก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ทำบุญด้วยกัน ก็ช่วงนี้เป็นช่วง เทศกาลสงกรานต์นะผมก็ได้พาออลินเที่ยว กลับมาจากบ้านนะก็เลยแวะวัดเทียม วัดธรรมเทียมนะวัดธรรมเทียมก็แกะสลักด้วยหิน แกะสลักด้วยหินภูเขานะทุกคนทั้งลูกเลย แกะ ภูเขาทั้งลูกเลยหินภูเขาทั้งลูกเลย มีลักษณะสวยงามมากนะทุกคนนะ น่าจะเป็นปางอะไรปางเขาเรียกปางประธานพรหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะเป็นปางประธานพรหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศโดยรอบกันต่อนะทุกคนเนาะไปตามไปต่อครับ ก็ดูอะไร
หวยเลข
ดูเลขใช่ไหม
เลขทูบ
เลขทูบ
เรือต้น
มีสีดำ
นี่
อันเดียว
รอดูเลขทูบนะเหลืออีกตัวเดียวไม่รู้ว่าเลขอะไร
ลุ้น
เนี่ย2เดี๋ยวดู52แล้วก็อะไรอีก นู่นใช่ไหม
สิก็มีตัวละมั้ง หรือไม่มีไม่รู้แหละ
เดี๋ยวก็ดู52แล้วก็อะไรนะดู เนี่ย52
ไปไหนนะอย่าไปไหนนะเอานะ
527เปล่า527เปล่าไม่รู้
จะพึ่งคิดกัน
รอดูนะเดี๋ยวผมก็จะรอดูฝั่งนี้มา เอาลีมาเนี่ย คนเยอะมากครับผมใช่มันจะส่งน้ำพระนะ โอเค แต่เราก็จะไปทำบุญด้วยกัน มา เอาเรียนมานี่มา เอาเสร็จแล้วใช่ไหมครับเอาเรียนเอาตักน้ำไป ตักน้ำนี่แหละ โอเคไปเอาเรียนตักน้ำไปตักดีๆหกแล้วหกแล้วเอาเรียนตักไป เอาเรียนค่อยๆเทค่ะ โอเค ไปพอแล้วค่ะเอาไปเก็บไว้ค่ะเอาไปเก็บไว้
ตรงไหนอะ
เอาไปวางไว้นู่นเลย เอาวางไว้นู่นเอาวางไว้นู่น โอเค มานี่มาเอาวางไว้ก่อน
สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับท่านใดยังไม่ได้ถวายนะครับเรียนเชิญพ่อ
มา นี่มา โอเค ใช่ค่ะ
ขอความจริงนะครับไม่ใช่เดินนะเดินใจที่ตัวนี้จะแล้วแต่แล้วแต่ที่ใจก็จะมีเป็นมิติ
โอเคเดี๋ยว
หรือตัวนะครับมารับนะครับมาย้ำดูเขียนชื่อนามสกุลของท่านแล้วก็ตัวท่านและนามสกุลเลยจ้ะ
โอเค
ท่านใด
ตอนนี้เราก็จะส่งน้ำพระนะทุกคนนะชักลอกขึ้นไปแล้วนู่นเห็นไหม
เรียกเงินเรียกทองก็เลยเชิญ
น่เห็นป่ะ
เป็นด้านนี้เลยลูกด้านนี้เลย
เขาจะชักลอก ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะไป ลดบนบ่าของพระองค์ใหญ่นะทุกคน
ใครไม่ได้ต่อเงินต่อทอง20 บาทครับผู้ชายหลวงพ่อใส่กระเป๋าตังค์เล่นเงินเล่นทองที่เราเรียนตลาด
เขาจะไปรดน้ำ ใช่ อันนี้ออลินก็รอดู ออลินรอดู ไป ออลินมานี่มาออลินมานี่มา เนี่ยโน่นน้ำเริ่มหกแล้วทุกคนเราก็จะส่งน้ำพระนะ นู่นส่งน้ำพระขึ้นไปบน พระองค์ใหญ่เราต้องชักลอกแบบนี้แหละครับ โอ้ แล้วก็ มันเราส่งน้ำพระ
มันหกบนไหล่พระ
หกบนไหล่พระนี่ไงเดี๋ยวเขาจะลดน้ำแล้ว ลดน้ำบนไหล่พระ ตอนนี้เขาก็ลดน้ำบนไหล่พระนะข้างบนนู่นทุกคนนะเห็นปะข้างบนสูงๆนู่น ไปเอาเลยมาเนี่ย
นะครับรอกันก่อนนะครับมาเลยครับมาเลย
เอาเลยมาจับเชือกจับเชือก
จับเชือกก่อนนะครับ
จับเชือก
แถวนะครับค่อยๆดึงนะครับ
สวย ส่งน้ำพระ นี่น้ำลาดลงแล้ว น้ำลาดลงแล้ว สาธุสาธุ ครับ ไปเราก็ส่งน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ส่งน้ำพระองค์ใหญ่นะทุกคนต้องชักต้อง
อยู่ในไหล
ใช่ ส่งน้ำพระองค์ใหญ่ต้องชักลอกขึ้นไปเดี๋ยวเรามาดูเลขเด็ดนะทุกคนครบ3ตัวแล้ว ครบ3ตัวยัง
ครบหมดแล้วอ้อมไปทางนู้นก่อนที่มันจะล้มหมด
โอเค เราดูเลข
จะโดนนะเดี๋ยวจะโดนเพราะว่าเราต้องเก็บบ่อยครับเก็บบ่อย
นี่นะทุกคนเลข นี่เลขของเรานะ524นะครับ
ตรงเป๊ะเลย ตรงเลขฝัน
524นะทุกคนนะเลข
ตรงด้วย
อะไรเลขตรงว่ะ
ตรงกับความฝันด้วยเฮ้ย
ก็คือเลขฝัน เลขฝันตรงมากนะทุกคนตรงกับ แม่บ้านหมู่เอ๋นะ
พระป่าลอยฟ้าพระป่าบุญใหญ่
แล้วก็จะไป
เราเกิดมาทั้งที่สร้างสิ่งที่สูงที่สุด
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยเพิ่งส่งน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะไปต่อ
มีโอกาสแล้วไม่ได้กัน
อันนี้ทำอะไรต่อ
ติดช่อฟ้าสัก20 บาท
อ๋อติดช่อฟ้านะ ก็เราก็จะติดช่อฟ้าต่อนะทุกคนนะก็ตามกำลังศรัทธานะทุกคนนะนี่
เชิญด้านนี้จ้ะ เวลาจุดนี้ตรงสีมันเกิด รับพยานหลวงพ่อไปแล้วนำไปใส่กระเป๋า
อรินคะ
เงินตกกระเป๋าท่านแล้วอย่านำพยานของจะยืมนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็
จะถวายเทียนมงคลกับหลวงพ่อ
ติด แม็กเงินนะเพื่อทำบุญ
ด้านนี้นะจ๊ะ
โชว์หน่อย โอเค ทำบุญสาธุหน่อย
สาธุโชคลาภเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิด
มา อันนี้เราก็แกะสลักด้วยหินเนี่ยทุกคนดูบรรยากาศ ก็แกะสลักด้วยหินนะ อันนี้ก็แกะสลักด้วยหินเหมือนกันนะแต่ว่าเขาทาสีเอานะทุกคน แกะสลักด้วยหินแล้วก็ทาสีเอานะ แต่ตัวนี้เป็นภาพ ดูรถด้วยดูรถด้วย ดูภาพสวยงามมากนะทุกคนดูเป็นภาพหิน แกะสลัก รอบเต็มเลย ก็ แกะสลักรอบเต็มเลยแล้วก็เขาจะมีทาสีทาอะไรด้วย ไอ้ตรงนั้นเป็นอะไร
อ่างน้ำไง
อ่างน้ำใช่ไหม
ภูเขาน่ะ
อ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์เปล่า
นู่นน่ะข้างล่าง
อันนี้คือเรียกไม้ค้ำยัน อันนี้คือไม้ค้ำยันเนี่ยที่เขาบูชามา นี่
ข้างล่าง
ไม้ค้ำยันนะทุกคนนะ อ๋อตรงนี้เขาจะเป็นการให้อาหารสัตว์ อาหาร เขาก็ให้อาหารวิธีนี้เลยนี่น้อง อ๋อให้อาหารปลา
เราไม่ได้เดินลงไป
ใช่น้องก็ให้อาหารปลา ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในถ้ำนะทุกคนดูนี่ อันนี้คือเป็นอุโมงค์นะเป็นถ้ำที่เขาเจาะทะลุเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปข้างในนะดูบรรยากาศว่าจะเย็นขนาดไหนทุกคนนะเข้าไปในถ้ำคือน้ำจะเย็นมากนะป้าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดูข้างในกันตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าถ้ำนะทุกคนนะ คือเข้ามาคือสัมผัสความเย็นมากนะทุกคนนะคือเย็น เย็นมากนี่บรรยากาศ ข้างในถ้ำ ก็เขาจะมีทำบุญ เยอะมากไม่เป็นไร ก็ทำบุญคนมาทำบุญเยอะมากทุกคนนะ ก็เข้ามาก็รู้สึกแบบเย็น เย็นสบายนะครับ เย็นสบาย <coughs> ก็จะมีฝุ่นมีอะไรอยู่บ้างนะ ฝุ่นที่เขาขุดเจาะนะทุกคน
เทียนก่อนนะ
ฮะ
ขอหล่อเทียนได้ไหมเมื่อกี้สั่งเซียมซีบอกให้หล่อเทียน
เอารอเทียนนี่ไป
ดวงกำลังเปิดให้หล่อเทียนเอาเรียน
ตอนนี้ดวงเรากำลังตกอยู่เนี่ยบอกว่ารอเทียนก่อน เอาเลยมานี่มา โอเค รอเทียนก่อน
เธอจะเอาไหมแม่ก็เอา
เอาเลยเอาเลย
ออลินปีอะไรวะ
ไม่รู้
ลืมปีมันวะ
อันนี้ปีอะไรไม่รู้
เธอก็เอาไปดู
มะแม่ใช่ไหม มะแม่ มะแม่ ของหมูเอ๋นี่คือมะแม่นะเป็นแพะเป็นแพะ ของอลินอะไรวะ ทำบุญละเดี๋ยวไปทำบุญ
ลืมว่าปีอะไรวะ
อลินอะไรอลินชอบหมาเหรอเอ้าโอเคหมาก็หมา
เอาเขียนชื่อก่อน
เขียนชื่อก่อน ไป
เขียนชื่อเขียนนามสกุล
เขียนชื่อ อันนี้สากลทรงพระแล้วก็กัญญารัตน์ทรงพระเอาเรียนเอาตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็เขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปรอกัน
ของออลินเป็นหมาไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
เนี่ยอันนี้คือลูกหมา
เอาหมาเหรอโอเคไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาเรียนเอาไปสองอันเลยถือให้พ่อด้วย เขียนชื่อเรียบร้อย
อ่านไม่ออก
ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปหล่อพระนะทุกคนนะเอาเรียนมานี่มา วน หล่อพระแล้วเขาก็จะเอาไปหล่อเทียนนะทุกคน หล่อ บรรยากาศโดยรอบก็ เล่น อะไรไหม เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมก็จะเพลินพาชมบรรยากาศโดยรอบนะ อาจจะนานซะหน่อยดูนี่ตู้อะไรไม่รู้ เซมซี เยอะมาก ตอนนี้เราก็ ขี่รถขากลับแล้วทุกคนนะ โอ้ย
สกายวอล์กข้างบน
ลมแรง ลมแรง
สกายวอล์ก เธอไม่ถ่ายสกายวอล์กเลยว่ะ
สองสกายวอล์กอยู่ข้างบนนะทุกคนสกายวอล์กนู่นข้างบนนู่นสกายวอล์ก ก็นี่สกายวอล์กข้างบน
คน เลย
ก็ตอนนี้เขายังไม่เปิดใช้บริการนะทุกคนสกายวอล์ก ใหญ่มาก
ตายร้อยยังไม่
บรรยากาศสวยมากโอ้
แล้วไปหักกันเลย
คือถ้าให้เราเดินน่ะ นาน
สกายวอล์กข้างบนโอ้โหยาวมากเลย
ถ้าเราเดินก็ใช้เวลานานมากนะ
กายบอลยาวอ่ะ
ถ้าให้เดินเนี่ยเดินไม่ไหวหรอกไกลเกิน
ไกล
ถ้าให้เดินนั้นไม่ไหวนะทุกคนไกลมากนะก็ต้องนั่งรถกอล์ฟนะนี่นั่งรถกอล์ฟ ชมวิวบรรยากาศไปเรื่อย
นั่งรถครับอาไม่ต้องเดินเลย
ก็ เดี๋ยวผมก็ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่ บรรยากาศดีมากเย็นสบาย
ของสถานที่แห่งนี้ได้จริงๆในอุโมงค์จะมีการแกะสลักเป็นรูปพระพุทธองค์มีความวิจิตรงดงาม
โอเคทุกคน ผมก็ถึงที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย